สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกเช่นเคยครับ อยู่กับรายการได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ ก่อนอื่นผมก็อยากจะขอบคุณ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้วันที่รอคอยเนาะ ผมได้จดหมายจาก YouTube มาแล้วฮะ นี่เป็นไง อันนี้ก็เลยมาฉลองกันนะครับ ได้พินมาแล้ว อันนี้ก็เป็นการกรอกเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือแค่ทำให้ถึงตามยอดเขาก็จะโอนเงินมาให้ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วย ถ้าไม่มีทุกท่านก็คงไม่มีผมวันนี้นะครับ ครับ ไม่พูดเยอะโซโล่เลย ส้มตำ ตำปูม้า ปูม้า แต่หัวมันผมกินไม่เป็นนะ โคตรเสียวฟันเลยครับ นี่ มันแต่มันมันอะ มีแต่มันไก่นะครับ ปูม้าเนื้อแน่นๆ แทะคอ จิ้มน้ำ น้ำอร่อยมากเลยทุกคน ผักดก กินได้นะ ก็เนาะสำหรับท่านใดที่เห็นผมเงียบๆไปไม่ลงคลิปช่วงนี้ก็ คือว่าเมื่อ 4 วันที่แล้วผมไปทำคลิปกิน ไอ้หมู สามชั้นย่างเกาหลีนี่แหละ แล้วผมไปกินด้วยความที่มันร้อนอะ เพดานปากผมอะ พองครับเพิ่งหายเนี่ย เนาะ ถ้าสงสารก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ โอ้โหไก่ยังไม่ตาย ให้ตายเถอะ กุ๊กไก่ยังไม่ตายครับ นี่ ฉีก ทำแบบนี้ ปึ๊บ ก็ส้มตำ ครบเครื่อง จัดไปโซโล่ ทำไงจะแกะมะนาว เนื้อฉ่ำมาก ตากล้องจะกินด้วยไหม ตากล้องไม่กินเนาะ อร่อยจริงๆนะ คอไก่ย่าง ครับผม อิ่มแล้วครับ ก็ ต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านด้วยเนาะ ได้พินมาแล้ว เดี๋ยวก็ได้รายได้ ก็ขอภาวนาให้ เดือนแรกเนี่ย ก่อนปีใหม่ ผมจะได้ซื้อเสื้อกันหนาว ไปแจกคนยากไร้ตามถนนตามนอนป้ายรถมงรถเมล์ข้างทงทางเนี้ย เพราะว่าหนาวอะ ปีนี้น่าจะหนาวแรงก็สงสารเขาเนาะ ก็อาจจะแจกเป็นเสื้อให้เขาอะ ด้วยการซื้อเสื้อกันหนาวมือหนึ่งหรือมือสองตัวละ100น่าจะเป็นมือสองนี่นะครับ ก็ เอาไปต้มน้ำร้อนก่อน แล้วก็ไปแจกเขาสงสารเขาเนาะก็ ฝากช่วยดันช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อสวัสดีครับ